ในช่วงของเดือนรอมฎอนเนี่ยกลางวันก็จะไม่มีการออกกำลังกาย แต่จะเน้นการปฏิบัติศาสนกิจในเรื่องของการถือศีลอดนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการ ละหมาดการละหมาดนะฮะก็การละหมาดก็ถือเป็นกิจกรรมทางกายที่ทำวันหนึ่งก็ห้าเวลาก็เป็นอีก กิจกรรมทางกายอีกประเภทหนึ่งและก็กลุ่มของผู้สูงอายุเนี่ยเราจะมีการออกกำลังกายหรือกิจกรรมทางกายโดยใช้โรงเรียนผู้สูงอายุในการทำกิจกรรมนะครับทั้งไทยพุทธมุสลิม ส่วน กลุ่มของวัยแรงงานนะครับก็จะมีการออกกำลังกายต่างๆไม่ว่าจะเป็นเต้นบาสโลปไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายตามวิถีนะครับซึ่งมีอยู่กันทุกวัน นะครับแล้วก็กิจกรรมทางกายที่เยาวชนสนใจก็คือการแข่งขันฟุตซอลนี่แหละครับ
ก็ในเด็กพวกนี้ก็คือเป็นเด็กในหมู่บ้านแถวนี้แหละครับ เป็น เยาวชนทั่วไปครับ เวลาว่างๆก็มา เล่นกีฬากันทุกวันครับ ตอนเย็นๆประมาณ ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มประมาณนั้นครับ แล้วก็ แถวนี้ก็ห่างไกลยาเสพติดเล่นเพื่อสุขภาพแข็งแรงครับผม
ฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะให้พวกเราได้ติดตามในช่วงของการทำกิจกรรมทางกายของเทศบาลหนองจิกต่อไปครับ